เด็ก
นี่อยากได้บ่น้องน้ำอยากได้บ่แบบนี้ เฮ้ย เกือบเพีย
เอาเด้
เอาเพียอีกแล้ว ครบเลยเมื่อเทือนบ่ครบกลับมานี่นุ่งหลบบ่ให้ได้บัดนี้
ขอบใจเด้อ
โอเคโอเคขอบใจ ท่อพี่น้องเว้ย เออ อ๋อ มาเสร็จมาเป็นนาทีเรียบร้อยพี่น้องไอ้บาทนี่ บล็อกกลับมา แล้วท่อมาแล้วสร้างมาแล้วพี่น้อง ยังขาดแต่เงินสร้างเงินค่าสร้างเนาะสร้างมาประเมินพี่น้องเลย บายอากะเขาด้วยนะกราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อเปิดพี่น้องทีเบิร์ดสุขุสุคนเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศต่างยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะฮะ ท่อเนาะได้มาต่ออีก3ท่อนพี่น้องเลย อ้าวคาแล้ว คาแล้วบาทพี่น้อง คาแล้วคาแล้ว สบายดีเด้อน้องไซเด้อ
สวัสดี
เดี๋ยว มาฮอดเดี๋ยวบาดนี่ฮะ
เบิ่งเลยนะ
โอ้
เปิดกล้องนำเลย
แล้วน้องน้ำบ่น้องน้ำบ่น่ะ
แมน
ยังบ่โทรไปยังน่ะ
พอโทรค่อยเธอบอกไปขึ้นเดือนเพื่อนค่ะเด้อ
โอ้ โอ้ เอาสบายดีเด้อน้องน้ำเด้อ ฮะ
สวัสด
โอี้ยน้องบ่ได้ยินพี่น้องเลย
อันดูชัก
เอาผู้ทางนี้กลับมาเลยพุ่นน่ะผู้ พี่น้องเลย น้องน้ำอยากได้บ่นี่น้องน้ำ ฮะ
เดี๋ยวเบิ่งทอได้
อยากได้บ่แบบนี้ ฮะ
เพิ่นเว้าอยากได้มาเอามานี่เพิ่นว่า
นี่อยากได้บ่แบบนี้ เฮ้ยนี่ครับ
ไปแล้ว
อันนี้เห็ดของน้ำอีกแล้ว นี่ เนาะ
นี่เจ็บตัว
แล้วจมเลยดินนานรถ ออกทางนาดิ
พวกวิเทเยอะซุยๆในเสียงก็ลอย
เดี๋ยวจับไปดูเลย อ้าว ไว้ใส่น้องบ้าน
มาเส้นนี่
ฮะ
นี่บ่
เดี๋ยวใส่
ถึงเลย
เอาไปพูดเลยไปปากเลยปากทองพูดเลย
นี่ปอมจุดของอ่านค่า
อ้าตาย
นะเติบเลย
โอ้ตาย เนาะ
ตรงนี้บ่
พี่เด้อ เอามาเอียงไว้หล่น นี่มาฮะ เดี๋ยวเขาปรุงกันเด้อ มันเหนียวฮักบ่มันนี่
เดี๋ยวเบิ้ลห้องนำ
โอ้
เดี๋ยวเบิ้ลเด็ก
นี่อยากได้บ่น้องน้ำอยากได้บ่แบบนี้ เฮ้ย
อยากได้กัน
อยากได้ที่กันบ่ อยากได้ซื้อเอา อยากได้มาซื้อเอา
มีเงินจะซื้อแล้ว
เอาตายเกือบเพีย
อะไร
เอาเพียอีกแล้วเอ้า
เนี่ยอย่างนั้นแหละดีนะ
ไว้นี่เด้อนักนะ ฮะไปเทิงวะ มือจะ
นำได้มันทองนำนะ
ช่างนะบุญ
ฮะ ใส่ แต่ต้องใส่มันเพียงนะมันตกเนาะ
เอาเบิ้ลไปรั่วช่วยทองนำ
เอาคำเองเลยนะ
ได้
เอาก้อนหินยัดเขา
ได้ เดี๋ยวที่ได้
ดูเอาได้ไหม
งานพอดีนะ
เอา
อีบาด โอ้ย เฮ้ยเงินใหม่นี่ก็ได้ยังต่ำอยู่ เนาะ ซ่อนบัวซ่อนก็ได้แต่มันสูง
ลุง
มันสูงไว้ลุมเลยซ่อนบ่ ไว้ลุมเดี๋ยวมันจะตก โอ้ย
ลุง
ฮะ
ไปนำมาสู้ๆเด้อ
สู้ๆใจ สู้หรือเปล่า ฮะเนาะ เอาผ่านมัน
จะได้เลย
พาตัวนี้ เข้าบาทนี่ ไปฟ้าบาทนี่
ไปเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อากาศอะไรดึงจุกี้ไว้ด้วย
ฮะเอาพาไปน้ำพาพูด
มอนมานำอาตังเมยไปจอนจงอันวันที่5เนี่ย
ฮะ เอากิ่งเอาวะโอ้ อุ้ย เอามา โอ้ ขาบาดนี่พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย โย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  มา โยหนึ่งสองสามเด้อหนึ่งสองสามอึ๊บ แล้ว ยัง ตอนนี้ก็ ขายังอันนี้ขึ้นน้อยเดียวนึง นอน
เอาส่วนเอาส่วนเอาส่วน
ฮะ เออจุดขา
พี่น้อง
พี่น้องเว้ย
โอ้ยงานเข้าแล้วบาทนี้
มันเอียงทางนี้
ฮะ
ทางนี้มันสูงเลย
เออ ถอยหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้เนาะ ฮะเดี๋ยวมาหมุนนี่ก่อน เอา เดี๋ยว เนาะพี่น้อง ตำรวจก็ได้สั่งมาเพิ่ม
อย่ารอ
เป็นพา น้องไว้พานี่แหละพาปิดนี่ เนาะอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ สามท่อนพี่น้องเว้ย เนาะ ก็
เชื่อมมักจอนเอาไปเลย
สามท่อนกับผาหนึ่ง จำนวนเป็นจำนวนเงินอันนี้นะ930,000พี่น้องเว้ยแต่ที่นี่เพิ่นขอค่าส่งเพิ่มอีก70,000กีบพอดีเป็นล้านอยู่พอดีเพิ่นว่าเนาะ ตัวครับ
ก็จะให้เสียมเลย
แพงอยู่ได้เนาะพี่น้อง
เตะ ไว้มันถูก
ล้านหนึ่ง ใช่ไหมตอนที่ลุงหนวดเฮ็ด เทือลุงหนวดตะกี้นั่นลุงหนวดซื้ออันนี้นะ คือจากว่า30,000พี่น้อง อันนี้นะตอนลุงหนวดเห็นของน้ำมันอยู่เฮือนลุงหนวดเนาะ พอลุงหนวดซื้อตอนนั้น ลุงหนวดซื้อ12ท่อน ท่อนหนึ่ง30เอ้ย หลายปีขึ้นหลังเลยพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวนี้ อันนี้ ท่อนนี่ ก็ยังว่า250,000เนาะ 250,000พี่น้อง แต่ว่ารวมทั้งหมดนี่เพิ่นว่าล้านหนึ่งพี่น้องเว้ยเนาะฮะก็ราคาที่เพิ่นเห็นมาอ๋อ น้องใช้รถค่าพูนนะ ใช้น้องน้ำนะ
แล้วก็รอนจะเว้น
เจ้าได้บ่นี่นี่น้องน้ำ ไปพี่ นี่ ไปยืนข้างนั้นดู มันสังเกตนะพี่จะมาพี่
อาบเริ่มไปอยากได้บ่ทองห้องน้ำแบบนี้
อยากได้บ่
อยากได้ละมีเงิน
อยากได้เต้ เอาพี่น้อง
อยากได้ละ
พ่อแม่พี่น้องพี่เบิร์ดจะคุยจะคนเนาะทางน้องน้ำอยากได้คนว่าอยากได้ห้องน้ำคือน้องใส่เนาะเฮ็ดได้สิได้บาทนี่
ลุง
ฮะ
ให้แม่อยู่ปากนะเนาะ ข่อยไม่อยากกันแต่บ่มี
เงินว่า มีกะอดใจรอสู้ๆ เดี๋ยวก็ได้เนาะ
เลย
สู้ ร้องไห้ทำไมหรอ
ยังเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้
นั่งเล่นโทรศัพท์
เนาะน้องน้ำ กับน้องไซพี่น้อง
อุกองคอยรอเลยลุงเบิ่งไหมกอง
แม่นว่า
คือคนเฒ่านี่
เอ้ยหาเปล่าหือเนาะ กล้องเฮาหนุ่มงามแท้ๆพี่น้องเว้ย
เบิ่งกองคอยเนี่ยลุง
เฮ้ย
ไอ้เอ้า
เนาะ
ยิ่งในอันก็ตั้งก็นั่งทางกันตั้งแล้ว
ฝนกะสิตกเนาะบาดนี่ พอตกพอฝน เอาบาดนี้ทั้ง
เบิ่ง
สร้างเพิ่น เอามาสร้าง เอาพายเลยบ่นี่ คาพี่น้องจะไป ทางนั้นกะบล็อก ทางนั้นกะลงบ่ได้เนาะ แล่นไปหน้าพูดบ่แล่นไปหน้าพูดเหรอ ถอยไปเลยบ่ โกนเลยเนาะฮะ ได้เจ้าบินมาบ่เอาบินมาบ่ มาเนาะอ่ะเดี๋ยวน้องใช้จับลูกกล้องให้ลุงเลยนะ มือใจ เดี๋ยวมาพี่ก็ได้ ยังแจ้งนะของเรามันมืด ใช่ เนาะนี่พี่น้อง บิน ซื้อ ท่อพี่น้องเลย3ท่อกับ1ใบแล้วผาอัดนี่ใบหนึ่งเนาะ รวมเป็นเงินกีบ1 ล้าน กีบพอดีพี่น้องเลยค่าส่งเพิ่น70,000กีบค่าเพิ่นมาส่งเนาะแต่ว่าค่า อุปกรณ์เนี่ย930,000กีบเนาะพี่น้องเลยแต่ว่าบวกค่าส่งค่าอย่างกะรวมเป็นล้านหนึ่งพอดี ไปเลยเนาะบ่ได้ขาดบ่ได้เกินพี่น้องเลยเนาะ แต่ว่าตัวบล็อกเนี่ยยังบ่ฮู้ว่าเท่าใดเพราะว่าต้องไปจ่ายอยู่ห้างเพิ่นเนาะ กินเก็บไว้นี้
ยายเราคอมเมนต์ยาว นั่งก็ บ้านบนยาวกันเลย อาปัดเลยเพื่อโทรลำเลยเกะนอคอมเมนต์นอ เออ อาปัดเลย
หนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวทางอันนั้นบ่ไปทางอัน อ้ายมาพี่
ได้แล้ว
ฮะ
เดี๋ยว มาพี่ ผมไปนำเงินก่อน ได้เพิ่นเด้อ
ได้เงิน
ล้านเดียว
เออ
ล้านหนึ่ง
เดี๋ยวพี่น้องเป็นเงิน ที่หน่วยที่จ่ายค่าอุปกรณ์ที่ว่าท่อ3ท่อเนาะเป็นจำนวนเงิน1 ล้านพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวจะนับเบิ้งบาทนี่ เพราะว่า นับครบเลยเมื่อเทือนบ่ครบกลับมานี่นุ่งหลบบ่ให้ได้บาท
ขอบใจเด้อ
โอเคขอบใจคือกันเนาะ
ขอบใจ
เนี่ยยิ่งคลิปไม่เบิ่ม
เนาะก็ถือว่า
ในยิ่งคลิปอันนุ่มพาเพลินเนาะ
เรียบร้อย เนาะ มา เอาบาทนี้ก็มีแต่ ใช้ แม่เจ้าอยู่ป่ะ
อยู่เพื่อน
เพื่อนป่ะให้บอกแม่จะมาไป มาขอบคุณขอบคุณ ทางเอ้ยเพิ่นคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ เนี่ยเนาะ ที่ได้มาใส่ นี่แหละนี่ เนาะ เพราะว่า ก็ใช่ สร้างเพิ่นก็มาประเมิน เป็นที่เรียบร้อยเนาะเนาะ กล้องก็บ่ค่อยแจ้งปานใด
แม่ก็ว่าบ่ไหวเป็นบ่สบายเป็นลูกบ่ไหวแหละ
โอ้บ่เป็นหยังจะมาโลด เนาะพี่น้องทั้งน้องดาวเมา จักแม่นเมาหยังพี่น้องว่ากินอัน มาม่าวะกินมี
เมามีกินมีมันมือจนเมา
แล้วเดี๋ยวผักให้เจ้า ถือกล้องให้ลุงนะ
ไปยองกองอ่ะ ยองอ่อนน่ะ
เดี๋ยวลุงเบิ่งกันก่อนว่าอยู่ประมาณใด
อ๋อที่แกไว้อยู่หัวอ๋อจะเหมือน
นั่งพี่
เขา กงของเนี่ย เจ็ด
เนาะ
กงของเดียวตัวจริงกันฮูบและอ๋อ
เอาพี่น้องกะบล็อก เอามามันบล็อกทอ กะเสา แห่ทรายบล็อกหินบล็อกเนาะพี่น้องมา คือกันพี่น้องแล้วก็ปูนมาเป็นที่เรียบร้อยเรือเล็ก ที่ว่า ลุงหนวดยังไม่ได้สั่งมาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวบ้ามหลังก็ได้พี่น้องเพราะว่า ให้ทั้งสร้างเพิ่น ประเมินวงนะเพิ่นว่าใส่8 เส้นพี่น้องเด็กเนาะแต่ว่ามี มาหาซื้อมาเองก็ได้เนาะเพราะมันเป็น งานน้อยเดี๋ยวพี่น้องเพราะว่าส่วนนักๆเบิด ถือว่าเบิดแล้วแหละเนาะเพราะว่าแนวนักก็มีแต่ปูน แห่ทรายบล็อก ของนักถือว่ามาเบิดแหละพี่น้องเลยเนาะกะยังขาดเรือแต่ค่าสร้างที่ยังบ่ทันชัดเจนเนาะเพราะว่าทั้งสร้างคนกับประเมินมา ในราคา10 ล้านพี่น้องเนาะ กะ ที่ เป็นจังใดแบบว่าถ้าว่า พอใจใน จำนวนนี้ก็ แจ้ง บอกเพิ่นนัดมือหมายเฮ็ดเนาะพี่น้องถ้าว่า คิดว่ามันแพงไป หรือใดก็ต่อรองกันได้อีกเทื่อนึงเนาะเพิ่นว่าถ้าว่า ต่อรองกันบ่ได้ ถือว่ามันก็ ยกเลิกเนาะหรือว่าแคนเซิลไม่ต้องหาใหม่เนาะก็เพราะว่ามัน ก็เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะต่างคนก็ทำมาหากินเพิ่นก็ได้เฮาเฮาก็ได้เพิ่นเนาะพี่น้อง ต่างคนต่างได้เหมือนกันอาศัยไปเพิ่งเพื่อคือว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้เป็นไงน้องไซ เครื่องครัวเครื่องเกี่ยวกับห้องน้ำเจ้ามาเบิดแหละความรู้สึกเจ้าวันนี้
ก็ดีใจ
ดีใจบ่
โดย
เนาะ แต่ก็ ลาซาไปนิดนึงก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่น้องซีเบิร์ดจู่จุคนเนาะที่ว่า ถามทางลุงหนวดเนาะเพราะว่าที่ว่ามันล่าช้าย้อนหยังย้อนว่าลุงหนวดบ่ได้รับผิดชอบส่วนทั้งเรื่องค่าสร้างเนาะพี่น้องเนาะลุงหนวดเพราะว่าซื้ออุปกรณ์พี่น้องเลยอันนี้ลุงหนวดจากแจ้งไปส่วนนี้ ก็เลย เพราะว่าทางค่าสร้างทาง การลุงหนวดแจ้งไปแล้วเนาะว่าถ้าเป็นทางลุงเฮิมและปาตูน เพราะว่าลุงหนวดไม่แค่อุปกรณ์เนาะทุกถึงได้ถ้าว่าลุงหนวดซื้ออุปกรณ์ครบปุ๊บ ถ้าบ่มีค่าสร้าง งานกับบ่เดินหน้าคือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่าลุงหนวดบ่รับผิดชอบตรงนั้นเพราะว่าทั้งเอื้อยเพิ่นเดี๋ยวทั้งพ่อเพิ่นก็ให้สมทบมาให้ทั้งลุงหนวดเป็น
อ๋อที่แค่ว่าอยู่มัน
อุปกรณ์ เนาะพี่น้อง
อืม
ถ้าว่าบ่มีเฮ็ดดีๆกับพ่อต้องใช้เพิ่นก็สิอาสาเฮ็ดเนาะพี่น้องว่าซั่นซะฮะเขามีเงินอันที่ว่าเฮ็ด
อืม
ค่าสร้างก็ดีกันเนาะน้องชาย
โดย
อากาศมีแต่ลุงหนวดก็จะให้ทั้งเจ้า อวยพรอวยไสให้ทั้ง เอื้อยเพิ่นคือเก่า
จะบ่ต้องหาดอกไม้อยู่นำคอยนี่แล้ว
โอ้ยเพิ่นบ่ เนาะ อยู่สหรัฐอเมริกาคนเอื้อยผู้เก่าแหละเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้ขอออกเสียงนิ่งน้ำดอก
โดย โดยขอบคุณขอบคุณเด้อทางแม่ใหญ่ใจดีขอให้อยู่ดีมีแห้งแม่ให้จะเฮ็ดธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินเด้อขอให้อายุมั่นขวัญยืนนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ขอบบุญขอบคุณทางลุงหนวดนำเด้อคอยเว้าก็จนบ่ทันแล้ว
เลยเนาะอ่ะ
เอาสุด
ก็ในนาม ที่ว่าเอื้อยเพิ่นเนาะไว้วางใจให้ทางลุงหนวด มาเป็นสะพานบุญเฮ็ดห้องน้ำเฮือนครัว ของน้องไซบ่าวบุญคงน้องดาวเนาะเพิ่นก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นเนาะก็ให้ เอื้อยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าจะมีให้นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะพี่น้องก็ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าจะมีก็มีแต่ให้เป็นทมโพโฮมใจน้ำน่องน้ำนงน้ำลูกน้ำหลานมันโดนนานๆเนาะให้อายุคนมันคนยืนเด้อเอ้ยเด้อสาธุเนาะ เอาบาทนี้มีแต่ เขามีกับมีแต่ให้น้องไส้แล้วเฮ็ดเองบาทนี่เนาะ เฮ็ดได้ อุปกรณ์ก็ถือว่ามา
ก้มเหี่ยมนะ
เกือบ ที่ว่ามา 80% เลยพี่น้องเนาะเด้อ
อ๋อแต่เจ๊ก
อะไรว่าอันน่ะโทไทยนี่มีแล้วเนาะ
มีอันนึง
มีอันหนึ่งเนาะ
นะ
เพราะว่า ลุงหนวดจำได้ว่าน้องไส้เคยบอกลุงหนวดพี่น้องไว้ว่าเพิ่นมีโถแล้วเนาะส่วนโถนี่ถือว่าตัดออกไปเลยพี่น้องเว้ยถือว่าเพิ่นมีเนาะ
คันเพิ่นแจกนะข้อยอยากได้แบบโทรคือนั่งแบบนี้นั่ง
เอาของเจ้าแบบไรจ้ะ
ของเฮา แบบอยู่เฮือนได้
อยู่เพื่อน
แบบห้องน้ำตัวเก่าใช่ไหม แต่บ่เป็นหยังแต่ว่าแต่เขาแบบนั้น
เดี๋ยวยังมือใหม่ยังหนวดจังมาเบิ่งอีกทีเนาะแต่มื้อนี้หนวดสิได้กลับบ้านป้าได้น้องไช
เอา ลุงเขาเมื่อไหร่ฮะ
เมื่อได้เบิดเงินค่าห้อง <laughs> เบิดเงินค่าห้องเนี่ย
น่าบ่มีของฝากของตอนแล้ว
แล้วบ่เป็นหยังหรอกเนาะเพราะว่า
ค่ะ
มากันหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ก็
เนาะ
แต่ว่าม่วนบ่ก็ ม่วนเนาะ
น่ะ
พี่ก็แต่ว่า
บอกให้ลุง
มันบ่ม่วนนำตัวค่าห้องและค่าอยู่ค่ากินได้พี่น้องเนาะก็สิเมื่อ หาก่อน หาเจาะหาจิ้มลักเขาเมียเสียแต่เฮือนนั่นแหละไปขายเขาเป็นมี <laughs> เขาว่าลุงหนวดบ่ขึ้นมางวดนี้นั่น บ่ถามหาลุงหนวดก็ได้ลุงหนวดบ่มี ค่า ห้อง เด้อเขาว่า
อ๋อข้อยอยากสิบอกลุงเด้อถ้าบ่มีค่าห้องเนาะ ง่ายสบายๆนี่นอนตารางเฮือนข้อยก็ได้
นี่เลย บ่
นอนเฮือนข้อยก็ได้บ่ยากนะ
นอน คือนอนทางเฮือนเนาะ เอาลุงหนวดก็เกรงใจแล้วเนาะยันเนาะพี่น้อง
<laughs> จักสิเกรงใจนี่นอนอยู่ดอกได้ลูกเฮาก็นอนอยู่ห้องแล้ว
เอาก็ขอบใจเนาะที่ เป็นห่วงเป็นใยเนาะแต่ว่ามันก็คือว่าเด้อพี่น้องเนาะ ครับว่า บ่เห็นลุงหนวดมานั่นโอ้ย แม่นละ ลุงหนวดบ่มีงบ ค่าห้องค่าอยู่ค่ากิน
ข้อยอยากสิบอกเลยถ้าลุงบ่มาคลิปลุงก็บ่ดังถ้าลุงมาถ่ายข้อยตลอดนี่คลิปลุงสิดังได้เงินไวๆ
บ่ดังกะเฮ็ดได้จะบ่มีงบเนาะบ่มีเงินค่าห้องมากะ สิอยู่ได้เป็นบัดนี้ คือเก่า
ก็อยู่แบบนี้แหละหากินผักกินหญ้าแหละ
กินผักกินหญ้าคำสินอนได้บัดนี้
สินอนก็นอนแถวแคมทางแหละ
เนาะเนาะยังไปเรื่อยๆบัด <laughs> ฮะเนาะได้ก็ ฝากขอบคุญขอบคุณเนาะทั้งผู้ใหญ่ใจดีและทีมงาน ทั้ง FC เพื่อนทุกคนเนาะที่สนับสนุนและให้กำลังใจกับทางลุงหนวดเนาะที่ว่า ลุงหนวดก็มาฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะบานนี้ลุงหนวดก็สิได้ ขอไม้คืนเนาะ
ขอมากันสั้น
ขอ มันก็สั่นไม้อันกล้องนะพี่น้องนะขอบใจทั้งน้องเพิ่นเนาะ
โดยบ่เป็นหยัง
ทั้งแม่เพิ่นน้องไส้น่ะ
เมามี
เมามี เพิ่นไปกินท่าใดเนาะพี่น้องเมามีบาดนี่
อู้เพิ่น นอนอยู่เฮือนเพิ่นแหละเพิ่นเมาแฮงอยู่นี่ ลุกจนสิบ่ไหวเมื่อกี้นี่เต็มกี้นี่แหละเพิ่นเมาเพิ่นกินยาเมื่อกี้นี่ผู้ยาเพิ่น
บ่ อ่ะสนุกกะเดี๋ยวลุงหนวดก็สิได้ถ่าทั้งบ่าวยาวเพิ่นอยู่นี่แหละ
เนาะ
เพราะว่าเพิ่นยังขึ้นไปถ่ายทั้ง อันบ้านเนาะ แก่งกีทั้งบ้านน้องน้ำมันแหละน้องไส้ นะเนาะพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้ลุงหนวดก็ได้มา เอาท่อ เนาะพี่น้องมาส่ง มาลง แล้วก็ มีบล็อกพี่น้องเลย อันนี้คือ ปูนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บล็อกลงแล้วพี่น้องเนาะ บล็อกปูนทรายมาครบขาดแต่สร้างกับมากันพี่น้องมาเบิ่งเนาะมาประเมิน พี่น้องเลยแต่ว่า <laughs> ยังขาดแต่ตัวงบประมาณ ค่าสร้าง เนาะ พี่น้องเลย นะเนาะกะสำหรับคลิปนี้ลุงหนวดกะ จะได้ลำลาเนาะพี่น้องเนาะ หาเพื่อนพี่เลยกะมีแต่ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับทางลุงหนวดเนาะ เพื่อว่าลุงหนวดก็จะมีกำลังใจถ่ายคลิปลงคลิปใหม่ๆให้ทางพ่อแม่พี่น้องพี่ได้เบิ่งได้ชมกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องซึ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง พ่อแม่พี่น้องพี่เบิดทุกคนที่ เข้ามาเป็น แรงเชียร์แรงใจและเบิ่งและรับชมบ่โดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ล่ำลาเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเนาะร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆสำหรับคลิปนี้ สบายดี